สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้บอกเลยรถสวยมากราคาพิเศษสุดๆ วันนี้นะคะ เอาใจคนชอบมิตซูเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากเบอร์และฝากช่องทางการติดต่อ ฝากเส้นทางมาเต็นท์ของเรา และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปดูรถกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนเนาะที่สนใจนะคะรถของเราอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับรถนะคะ ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะคะ อยากออกรถกำลังมองหารถของเราอยู่นะคะ โทรเข้ามาได้เลยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนาะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกที ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด และ ศูนย์ แปด ห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ของเรา S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเราเนาะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ นี่เลยโทรมาได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามได้เลย เบอร์โทรศัพท์ที่เมย์แจ้งไป หรือจะเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เนาะ หรือทักมาทาง Inbox ได้เลยนะคะ ฝากข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมอะไร กำลังมองหารถอะไรอยู่นะคะ เราไปดูรถคันแรกกันเลยนะคะ แรกวันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ วันนี้เอาใจคนชอบมิตซูเลยทีเดียวนะคะ เอาใจคนชอบมิตซูเลยบอกเลยราคาวันนี้พิเศษสุดๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ บอกเลยลูกค้าท่านไหนที่กำลังติดตามเราอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวรถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเข้ามาใหม่ราคาพิเศษสุดๆสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ ตัวนี้ติดแก๊ส ซี เอ็น จี ปี สองพันสิบ นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ ปี สองพันสิบ สวยมากค่ะ ราคาบอกเลยราคาถูกสุดๆ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถบ้านสภาพดีๆ ราคาถูกๆ ผ่อนยาวๆ สบายๆ นะคะ เข้ามาหาเราได้เลยสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ราคาสาม เอ้ย สองแสน ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเองค่ะ บอกเลยราคาวันนี้ราคาถูกสุดๆ หลักสาม หลักสองเองนะคะ ราคาถูกมากๆ เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ราคา สองแสนสามหมื่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับภายในรถนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ ภายในรถสวยมากค่ะ ตัวนี้ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ นี่เลยผ่อนอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด ผ่อนอยู่ที่ ห้า หก ปี เจ็ด ปีก็ได้นะคะ ผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ตัวนี้ติดแก๊ส ซี เอ็น จี นะคะ ติดแก๊ส ซี เอ็น จี เนาะ ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ นะคะ ตัวนี้ย้ำเลยออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน้อยผ่อนยาวๆ สบายๆ กันไปได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด หรือจะผ่อน เจ็ด ปีค่ะ แปดสิบสี่ งวด เจ็ดร้อย กว่าบาทเองนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ราคาถูกสุดๆ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ ตัวนี้สำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ใครชอบสนใจแคปรูปไว้ได้เลย ส่งข้อมูลส่งรูปเข้าไปทาง inbox ให้เมย์ได้เลยค่ะ คันที่สองนะคะ เราไปดูคันที่สองกันเลย ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ วันนี้เอาใจคนชอบ Triton กันเลยทีเดียวเนาะวันตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton Plus เครื่องยนต์ สองพันสี่ เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวนี้ติดแก๊ส แอล พี จี นะคะ ตัวนี้ติดแก๊ส แอล พี จี เนาะ ตัวนี้เครื่อง ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ปี สองพันสิบสอง ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ดาวน้อยเหมือนกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวไปได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปได้เลยค่ะ รับรถใช้เงินออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจบรับรถได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกเนาะ ตัวนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทเองสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox ได้เลยนะคะ เราไปดูภายในรถกันเลยสำหรับภายในรถนะคะ สวยมากเป็นเบาะผ้าสีดำอย่างดีนะคะ เบาะผ้าสีดำอย่างดี เบาะยังใหม่ๆไม่ขาดไม่ยุ่ยกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับภายในรถของเรานี่เลยค่ะ สวยมากสะอาดสะอ้านกันทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถบ้านนะคะ สภาพดีๆราคาถูกๆ เข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สำหรับคันที่สองวันนี้นะคะ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยมาก ออกรถ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวไปได้เลย ออกรถศูนย์บาทได้เลย เครดิต ถ้าเครดิตดีออกรถศูนย์บาทไปได้เลยค่ะ รับรถไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเลย ถ้าเครดิตดีเนาะ เราไปดูคันที่สามกันเลยค่ะ สำหรับคันที่สามค่ะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton Plus นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี ศูนย์แปด ตัวนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ออกรถเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ดาวน้อยผ่อนยาวๆ ผ่อนสบายๆกันไปได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบมิตซูเนาะ วันนี้เอาใจไปเลยนะคะ วันนี้เอาใจคนชอบมิตซูไปได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยสำหรับคันที่สามวันนี้เนาะสวยมากค่ะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ออกรถ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ผ่อน หกพันสามร้อย กว่าบาท หก ปี เจ็ด ปีกันไปได้เลยนะคะ ผ่อนยาวๆสบายๆกันไปได้เลยสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะ ตัวนี้เบาะหนังด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเนาะ เบาะหนังนะคะ เบาะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ บอกเลยเบาะยังใหม่ๆสภาพคัดมาเกรดเองทุกคันค่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรา สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสำหรับสามคันนี้สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาหาเมย์ได้เลย สอบถามได้เลย เดี๋ยวมีแอดมินให้ข้อมูลอีกทีนึงเนาะ สำหรับสามคันนี้บอกเลยมาใหม่สดๆร้อนๆราคาพิเศษสุดๆจริงๆนะคะ ราคารถพิเศษสุดๆนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้ไปเลยเดือนนี้เดือนหน้านะคะ ห้ามพลาดกันไปเลยลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถบ้านอยู่นะคะ รีบๆกันไปเลยนะคะ รีบๆกันไปเลยนะคะก่อนจบไลฟ์วันนี้เดี๋ยวเมย์ฝากช่องทางการติดต่อและเส้นทางมาเต็นท์อีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามคันนี้สามารถทักเข้ามาได้เลยแคปรูปทักเข้ามาทาง inbox ให้เมย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเมย์แจ้งเบอร์โทรศัพท์อีกที ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ของเรา S I S I N C H A I ค่ะตามด้วยเลขสองสินชัยสองสาขาขอนแก่นของเรา จะสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยหรือทัก ไอ ดี ไลน์ เนาะหรือโทรมาสอบถามได้เลยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะกิ้งกังเข้ามาได้เลยอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะลูกค้าที่อยู่ขอนแก่นเนาะก็ลองแวะเข้ามาดูมาชมกันนะคะอยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวเองเนาะลองเข้ามาคุยนะคะปรึกษากันได้เลยนะคะลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมลองเข้ามาหากันได้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดบริการตั้งแต่สองโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นกันเลยทีเดียวนะคะอยากได้รถสวยสภาพดีเข้ามาหาเราได้เลยที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ สาขาขอนแก่นนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้เนาะเมย์จะมีรถอะไรมาฝากกันกดติดตามไว้ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ